พี่จินคิดยังไงเนี่ย มันเหลือแค่เนี้ยทำยังไง ทำยังไง
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
เผ็ดสิว
กินไม่ใช่กิน
ๆกินสิ
เอาช้อนให้
นี่ไง เอาข้าวเหนียวจิ้ม ปลาร้าบองแจ่วบอง ประเทศไทยเรียกว่าแจ่วบอง กินได้ไหม
เหม็นมาก
หืม
เหม็น
ไม่เหม็นหรอกปลาร้าสุกแล้วคั่วสุกแล้วไม่ใช่ของดิบ อร่อยไหม อุ้ยยังไม่หมดเลย กินให้หมด
เผ็ดมาก
จะได้ล้าง
เผ็ดมาก
กินกับผักนะ นี่ ผักอร่อยด้วย เผ็ดไหม เผ็ดไหม
ไปไปกับไปกินกันนะ
หืม
ไปกับไปกินคนยังไงบ้าง
จะกินก็อิ่มจะทิ้งก็เสียดาย
อืม
เสียดายปลาร้าอร่อย อีกคำเดียวนะเอาคนละคำ
เอาเลย
อ่ะคนละคำช่วยกันอ่ะคนละคำให้มันหมด จัดการ
อืมอืม
อุ้ย <laughs> จิ้มแค่นั้นอย่าจิ้มเลย ดูของแท้ หมดไหม
นั่นน่ะ
เดี๋ยวนิดหน่อย นี่ของแท้ อืม
อืม
อร่อยมากๆ